ว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉัน
ก่อนรับฟังข้อมูลมวยไทยนะขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยกสองสี่
สิมาเล่า ที่ฉันเป็นเมียเช่า
พักยกผู้สนับสนุนรายการนะคะมีมวยเดี่ยว
มาด้วยความจำใจ
มวยสเต็ปนะคะ พักยกยี่สิบสี่
ย้อนความลำบาก
จด ไอดี ไลน์ไว้นะคะ
ข้าวปลามันแพงหลายสิไปเฮ็ด
แอท พีเคยี่สิบสี่แอทพี เคสองสี่ นะคะมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะ
จังไดพ่อแม่เพิ่น
พักยกยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องแบ๊วการันตี ขอบคุณค่ะ ก็ไปตามทางคนโสดนะคะ ก็ไปซื้อปลาค่ะ <laughs> เมื่อวานไปกินไก่ก็ได้ปลามานะคะ รายการตอนเย็นเสร็จก็หิวนะคะ ก็ไปเห็นนึกได้ปลาก็ไปนึ่งปลานะคะ แล้วก็มาลุ้นมวยนะคะ ก็วันนี้ก็จะทำทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนเลยนะคะ มารับฟังกัน สำหรับเรทล่าสุดนะคะ ก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะ ประมาณ ตีไปสามทุ่มนะคะ ตอนนี้มาสามทุ่มแปดนาทีนะคะ หนูก็ได้ได้เรทมวยมา หนูก็เลยมาทำเลยนะคะ ส่วนใหญ่หนูจะได้เรทก่อนแล้วหนูถึงจะทำใจจริงอ่ะ ก็อยากจะทำไว้ให้ครบเลยนะ แต่อากาศร้อนมากนะคะ หนูทำแล้วแบบสมองหนูไม่โปร่งแล้วแบบมันทรมานที่บ้านไม่ได้ติดแอร์นะคะ ก็ที่บ้านก็เป็นหัวโบราณนะแม่หนูกับพ่อหนูที่หนูก็ขี้เกียจอธิบายนะ ถ้าพูดว่าจะติดแอร์เขาจะกลัวกันนะคะ เขาจะจินตนาการไปว่ามันจะต้องแพงแบบนั้นแบบนี้นะคะไฟนะคะ หนูก็เลยต้องอดทนนะเวลาอากาศร้อนๆโอ้โหอาทิตย์นี้หนูทำมวยแบบว่า รายการหนึ่งอ่ะหนูทำตั้งแต่เช้ากว่าหนูจะเสร็จเกือบสามโมงเย็นอ่ะ มันตึ๊บเลยนะ อากาศร้อนมากๆเลยนะที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เอาคลิปไปกิน เค เอฟ ซี มาให้รับชมนะคะ ก็ดีกว่าคลิปอะไรแบบ หนูไม่มีคลิปนะ หนูไม่ได้ถ่ายทำคลิปมา ก็เลยเอา <laughs> เอาคลิปที่ไปกิน เค เอฟ ซี มา มาประกอบนะคะ ก็ทนๆหน่อยนะคะ ก็เรทล่าสุดเจ็ดสีนะคะ ก็ได้มาเมื่อสักพักเมื่อช่วงสามทุ่มนะ คู่ที่หนึ่งเรทเปิดไปที่เพชรสามเป็นต่อสามสองนะ มุมแดงเป็นต่อสามสอง น่าจะมีรายการถอนชกและคู่นี้นะคะ ส่วนคู่สองเรทเปิดไปที่จีรวัฒน์นะ เป็นต่อสิบเอ็ดแปดนะคะ และคู่สามนะคะ เรทเปิดไปที่มนต์พระรามเป็นต่อสิบเก้า ส่วนคู่เอก เรทเปิดไปที่เพชรวิชัยเป็นต่อห้าสี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ และรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ นะคะ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ อย่าลืมนะคะ
แอท พี เค สองสี่ นะคะ มีแอดนำหน้าทุกครั้งขอบคุณค่ะ ขออนุญาตอัปเดตรายการมวยไทยเจ็ดสีนะวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ดสี เอช ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็อัปเดตล่าสุดนะคู่หนึ่งมีการถอนชกนะ น้ำเงินถอนชกนะคะ เอาเพชรมือเสือปอมงคลอินมาแทนนะคะ คู่นี้เพชรสยาม เพชรมวยไทยยิมเจอกับเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ค่ะ ส่วนคู่สองนะจีรวัฒน์สอราชภูมิเจอกับเยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ค่ะ และคู่สามนะมนพระราม สิทธิ์เพชรฉลูกันนะเจอกับยอดกันช้างนครศรีนะคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์และคู่เอกของรายการนะเพชรวิชัยเดชเดโชเจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ค่ะ
เริ่มเลยนะคู่ที่หนึ่งเปิดหัวทำทุนนะคะเพชรสามวันนี้เจอกับเพชรเมืองเสือนะเจ้าเพชรเมืองเสือเป็นมวยเข้าเวรแทนนะคะ สำหรับมุมแดงนะก็ตาม รายการที่ขึ้นชกไว้ตามประวัติที่เคยเล่ามานะคะก็อยู่ศึกเกียรติเพชรชกอยู่ประมาณสิบสี่เดือนนะคะก็สิบไฟต์นะคะถ้าเอาแบบหกไฟต์ไร้พ่ายตามเพจอื่นๆนะคะก็หกไฟต์ไร้พ่ายค่ะถ้านับสิบไฟต์ก็มีสะดุดไฟต์หนึ่งนะคะก็ฟอร์มการชกนะก็ค่อนข้างดีนะถือว่าสดนะคะเป็นมวยฝรั่งเศสนะคะเป็นน้องของเจ้าเพชรหนึ่งสไตล์การชกคล้ายๆกันนะคะก็มี basic มวยสากลเข้ามาเสริมนะคะเขาก็สำหรับมวยฝรั่งนะครอบครัวสนับสนุนมีการซ้อมเทคนิคการออกหมัดก็เป็นมวยทรง เดินเปิดเดินทำดุดันเดินเข้าหานะคะกล้าแลกกล้าสวนนะคะก็มีหมัดต่อยท้องมีเข่าวงในนอกในได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สไตล์การชกก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่ถือว่า ครบเครื่องเท่าไหร่แต่ว่า หมัดหนักออกดีอะสไตล์การชกเขาแบบ การหลบหมัดการแบบว่าการหลบหมัดการป้องกันตัวของเขาพลิ้วไปพลิ้วมาน่าจะดูดีนะคะวันนี้เจอกับมวยเข้าแทนนะคะ ก็ถือโอกาสย้อนฟอร์มใหม่เลยนะคะก็เป็นนักชกอายุสิบห้าปีนะเจ้าเพชรเมืองเสือปอมงคลอินหรือเจ้าพญาเสือปอมงคลอินนะ ส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะการผ่านมวยสามสิบครั้งนะคะก็พอๆกันกับฝรั่งนะคะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะก็ทำการฟิตซ้อมที่ปอมงคลอินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ค่ายเดียวกันกับเจ้าเพชรบัญชานะ ก็น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลเวทที่น้องชกลูกเองอยู่ที่เก้าสิบไม่เกินเก้าสิบเก้าปอนด์นะวันนี้ชกร้อยปอนด์นะร้อยสองปอนด์ก็เหมือนเวทเขานะคะก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยนะคะเป็นมวยฝีมือนะ มวยซ้ายหนักแรงนะจัดจ้านเข้านอกในเข่าในแล้วก็ฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันซ้ายพยักนะคะก็วงใน ขอกรวดเร็วผิวไปมาก็ครบเครื่องนะก็สไตล์นักมวยไทยนะ การยืนมวยสวยนะความแข็งแกร่งแข็งแรงทรงมวยดูดีนะก็ครบเครื่องค่ะ ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ชกที่ช่องเจ็ดบ่อยนะคะ ขึ้นรายการแบบ ปีที่แล้วนะคะก็มีทุกเดือนนะเดือนหกเดือนแปดกระโดดมาก็มาเดือนสิบเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนส่วนใหญ่ชกที่ช่องเจ็ดสีนะคะ ก็มาทวนสี่ไฟล์ล่าสุดนะคะเดือนหกปีหกนะก็มาแพ้คะแนนเพชรโชกุลหน้าที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีน่าจะแพ้รวดนะคะดูฟอร์มเขาไม่สดใสเลยนะเดือนแปดปีหกนะคะก็มาแพ้ศิลาชัยดาบชันกองปราบนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะวันนี้แพ้ไม่น่าเกลียดนะแพ้สูสีนะแล้วก็มาเดือนสิบนะคะ มาแพ้น็อกยกสามเจ้ามนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะเมื่อเดือนสิบปีหกหกที่มวยไทยวิถีถิ่นนะล่าสุดเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาแพ้คีเรียนเพชรสี่หมื่นนะที่ศึกท่อน้ำไทยต้นๆนี่ดีนะมวยตัวนี้นะเป็นมวยรูปร่างสูงยาวการออกอาวุธดูพลิ้วดูเก่งนะคะหนูไฟนี้หนูดูนะหนูก็อยู่เขานะเจ้าเพชรเมืองเสือนะหนึ่งสองสามนี่ราคาไปไกลแล้วนะคะ พอเข้ามาสี่ห้าก็เริ่มยุบเริ่มย่นนะเริ่มช้าลงเวลาโดนหน่อยนะคะก็โดนก็ตามสายตาตามนี่หนูพูดตามฟอร์มที่ชกวันนั้นเลยนะคะ คู่นี้ก็ชอบไปตามฟอร์มนะคะแดงกำลังสดนะคะชนะหกไฟไร้พ่ายนะคะก็มีสเต็ปมวยสากลนะมีหมัด หนักแรงว่องไวหลบแบบว่าสไตล์การชกแบบสายตาดีนะคะก็มีหมัดฮุกลำตัวด้วยแล้วก็ศอกอันตรายนะคะเป็นมวยเดินเข้าหานะคะส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็หลากหลายครบเครื่องถ้าช่วงฟอร์มเขาสดๆนะคะหนูก็มองว่าเขาก็เก่งนะคะถ้าเขาฟอร์มสดๆนะ หนูหนูจะชอบเขาเลยนะแต่นี่เขามาเข้าเวรแทนแล้วก็ฟอร์มหลังๆ ดูไม่ค่อยสดใสนะคะแล้วไฟล่าสุดที่เขาแพ้เจ้าคีเลียนมานะ หนูก็อยู่เขาค่ะหนูก็โดนหนูก็เลยจำได้เขาจะหมดปลายนะพลิกแพ้ไปวันนั้น คู่นี้ก็ต้องวัดไปนะคะถ้ามุมน้ำเงินมาดี หนูก็มองว่าออกได้ทั้งสองนะเพราะความเก๋า ความเป็นมวยของเขาดีนะแต่คู่นี้ชอบไปที่มุมแดงค่ะ เรทเปิดเมื่อวันก่อนนะคะอาจมีการขยับขึ้นมาหรือลดลงนะคะก็ณปัจจุบันที่หนูได้มาเมื่อคืนวันพฤหัสนะคะก็เรทเปิดที่มุมแดงเป็นต่อสามสองค่ะฟันธง คู่สองนะคะเรทเปิดไปที่เจ้าจีรวัตรเป็นต่อสิบเอ็ดแปดนะมาทวนประวัติอีกครั้งนะคะจีรวัตรสอราชภูมิเจอกับเยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะคู่นี้ชกกันพิกัดร้อยสามปอนด์นะคะคู่นี้นะฟอร์มการผ่านมวยมาสามสิบครั้งเท่ากันนะคะเป็นมวยทรงเดินเปิดเดินทำนั้นระบบป้องกันตัวหนูมองว่าหลวมๆทั้งคู่นะคะก็เหมือนแบบกล้าแลกกล้าสวนนะมีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะคะ ก็เรทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อสิบเอ็ดแปดนะแต่หนูมองว่าคู่นี้นะคะถ้าแลกกันจริงๆหล่นมีโอกาสหล่นได้นะคะใครพลาดคนนั้นก็โดนนะคะ เจ้า จีรวัฒน์นะเป็นนักชกอยู่มุมแดงวันนี้นะคะเรทเปิดให้เป็นต่อนะสิบเอ็ดแปด ฟอร์มหลังๆนี่สดขึ้นมานะคะก็นับดูสี่ไฟต์นะคะก็พลาดแค่ไฟต์เดียวนะฟอร์มการชกดุนะคะดุเดือดมีน็อกแล้วก็มีชนะคะแนนมวยรุ่นเดียวกันนี่สู้เขายากนะคะก็เป็นนักชกอายุสิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะวันนี้น่าจะเตี้ยกว่ามุมน้ำเงินเป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวยน้อยกว่าสามสิบครั้งกับห้าสิบครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่าวันนี้เจอกับมวยซ้ายครบเครื่องหลากหลายนะคะก็เป็นมวยขวาเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวงในมีศอกรอสวนตลอดเวลานะคะคู่นี้นะ ระบบป้องกันตัวหนูมองว่าน้องเขาก็เปิดหน้าท้าชนนะไม่ค่อยปิดหน้านะมีโอกาส หล่นร่วงนะเพราะว่าเจ้ามุมน้ำเงินนะเวลาโดนก็หล่นร่วงฟอร์มการชกเขาอ่ะเขาก็มีหล่นหล่นร่วงบ่อยนะแต่ว่าเป็นมวยทรงกล้าเปิดกล้าแลก หนูมองว่าหล่นร่วงก่อนไม่เป็นไรนะหนูไม่หนูไม่หนูไม่นับว่าแพ้มาหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่าหนูชอบเลยนะมวยกล้าแลกกล้าสวนนะมันมีโอกาสเช็คบิลไง ก็มาฟังฟอร์มน้ำเงินค่ะทีนี้เราค่อยเลือกตัดสินใจนะคะตามแนวทางที่หนูจัดมาให้ เจ้าเยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะก็เป็นนักชกอายุ สิบสี่ ปีวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะคะส่วนสูงก็พอๆกันน่ะหนูก็มองว่าพอๆกันแต่ความหนานะคะก็น่าจะเป็นน้ำเงินนะความดุดันดูสีผิวนะคะมันก็มวยสีผิวเข้มๆเงี้ยจะดูแบบเหมือนได้หนาได้ตันนะคะก็เป็นมวยจากบุรีรัมย์การผ่านมวยดีกว่า ห้าสิบ ครั้งนะเป็นมวยฝีมือหลากหลายนะก็มีศอกหมัดศอกออกได้ดีนะมีเข่าในอันตรายอันตรายทุกอย่างก็หนักแรงถ้าใครพลาดก็หล่นร่วงนะเพราะวันนี้ชกกับมวยดุเหมือนกันนะเจ้าจิรวัตรก็หัวจิตหัวใจดีนะคะ คู่นี้หัวใจดีทั้งคู่ค่ะมีหล่นมีร่วงนะคะถ้าพลาดมานะคะแต่ถ้า หนึ่งสองสามนะคะถ้าเจ้าจิรวัตรนะคะ ออกสเต็ปแล้วไม่มีหล่นมีร่วงหรืออะไรนะไปไปมาหนูมองว่าน้ำเงินดูดีกว่านะก็ค่อยๆขยับขยายนะก็สี่ฟอร์มล่าสุดของเจ้าฮาดิสนะคะก็ล่าสุดนะล่าสุดเลยนะชนะ ชนะเจ้าฮาดิสมาแล้วก็หลังจากนั้นก็แพ้รวดนะคะก็มาแพ้แพ้น็อกยกสามเจ้าบัวขาวนะที่มวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนหนึ่งหกห้า เดือนเก้าปีหกห้าก็มาแพ้น็อกแรงฤทธิ์ปอพิฆเนศนะที่ศึกชยาตลูกงูเห่านะแล้วก็กลับมาชกเดือนแปดปีหกล่าสุดนะมาแพ้ฮาริสสองจิต สองชาติที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ล่าสุดมาชนะคืนค่ะ เจ้าเยี่ยมยุทธนะก็มีหมัดหนักแรงน่ากลัวนะเป็นมวยทรงเปิดเหมือนเดิมนะเจ้าเหมือนกันนะทั้งคู่เดินใส่กันนะก็เจ้าจิรวัตรก็มีเข่าในนำแล้วก็มีศอกสวนอันตรายส่วนเจ้า เยี่ยมยุทธนะก็มีลูกเตะขวางหน้าเข่าในครบเครื่องนะก็มีหมัดออกได้อันตรายนะคะก็ที่เขาดูเป็นรองเพราะว่าฟอร์มเขาดู drop ลงแบบแพ้เยอะกว่านะคะแล้วก็หายไปนานเพิ่งเพิ่งกลับมานะก็ล่าสุดก็ชกชนะเจ้าฮาดิสมานะคะก็ดูเป็นรองแค่นั้นนะเพราะการผ่านมวยดีกว่าคู่นี้อ่ะหนูก็ไม่กล้าสวนคนอื่นนะแต่แรกหนูก็ชอบเจ้าเยี่ยมยุทธอยู่แล้วครั้งแรกอ่ะ หนูก็นำพาไปทางเพื่อนๆคนอื่นดีกว่าจิรวัตรนะคะส่วนตัวหนูจะเล่นในเกมนะถ้าเจ้าเยี่ยมยุทธตุกติกมาให้หนูเห็นว่าหนักแรงหนูอาจจะเล่นทางน้ำเงินก็ได้นะคะเพราะหนูชอบหมัดเขานะคนนึงมีศอกคนนึงมีหมัดค่ะ จิรวัตรก็ได้ลูกห้าวนะคะสดใสนะคะก็ดู รุนแรงเหลือเกินนะต้นๆนะแต่ถ้าเจอใหญ่กว่าลูกหนักแรงปะทะทีต่อทีเขาจะมียุบให้เห็นนะคะ คู่สามรองคู่เอกนะมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันเจอกับยอดกันช้างนครศรีคู่นี้ชกกันพิกัดร้อยสามปอนด์ค่ะ คู่นี้เดายากนะคะก็คนนึงได้สดนะคะ รูปร่างดีได้ลูกกระตือรือร้นลูกตื้อลูกขยันนะคะ แต่อีกคนนึงก็ความเป็นมวยมาก่อนลูกแข็งแกร่งลูกเก๋านะคะก็มุมแดงเป็นนักชกอายุสิบหกปีเพิ่งได้แชมป์หมาดๆมานะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรก็มีความแข็งแรงเหมือนมวยกะเหรี่ยงนะคะก็แบบว่า ลูกตื้อลูกขยันน่ะ ก็ได้แชมป์มาก็เพราะลูกขยันนะคะความทนทานด้วยเป็นมวยมาจากสวนผึ้งราชบุรีนะคะการผ่านมวยสี่สิบครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะซ้อมที่เดชรัตน์ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหนักแรง หนักแรงทุกลูกแต่ดูว่าความหนักแรงดูเป็นรองและความนิ่ง ความเก๋าอยู่ที่ยอดกันนะคะหนูมองว่าเขามาก่อนหนูไป เห็นเขาชกช่องเจ็ดชกที่ศึกเจ้ามวยไทยก็ขึ้นเวทีมาตรฐานนะคะก็เก๋าเกมดีนะคะแต่วันนี้เลทให้เป็นรองนะเจ้ายอดกันเป็นรองเป็นนักชกรุ่นพี่อายุสิบเจ็ดปีนะคะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชการผ่านมวยสี่สิบครั้งนะเป็นมวยเข่า ก็ซ้อมที่ช้างนครศรีนะอยู่ในความดูแลของสราชภูมินะคะ ก็เห็นที่นั่นนะ ซ้อมที่ช้างนครศรีค่ะน้ำหนักปล่อยอยู่ที่สี่สิบหกกิโลเป็นมวยเข่านะเปิดเกมดุดันนะจับล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นขวางหน้า แทงจะไส้แรงทุกลูกนะคะเก๋าเกมนิ่งนะเป็นมวยนิ่งมากชกแล้วดูเหมือนมวยเงินแสนเลยนะคะ แต่เขายังเป็นมวยเด็กอยู่ไงเดายากคู่นี้เดายากออกใครก็ได้นะ ก็ชอบไปก่อนช่างนะคะต้องดูรูป ภาพบอลช่างด้วยหนูก็ชอบไปที่เจ้ายอดกันนะความเป็นมวยน่าจะมาก่อนนิ่งกว่านะ หนูก็มองว่าบางทีอาจจะใจข่มกันก็ได้ คู่นี้เลทเปิดไปที่เจ้ามุมแดงนะ เป็นต่อเขาเปิดให้เจ้ามนต์พระรามเป็นต่ออยู่สิบเก้านะหนูก็ชอบไปที่ยอดกันนะดูความนิ่งดูความเก๋าเกมความเป็นมวยนะหนักแรงกว่านะเจ้ามุมแดงดูดีที่ลูกขยันลูกพยายามลูกตื้อ ฟันธงค่ะเดี๋ยวมาบอกใหม่อีกทีต้องดูรูปหลังช่างด้วยคู่นี้เดายากสุดนะคะแล้วก็น่าเล่นที่สุด คู่เอกของรายการนะคะ เพชรวิชัยเดชเดโชเจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็ต่างศึกต่างสายมาเจอกันนะคะก็เป็นมวยใหญ่ สุดหน้าคู่เดียวเลยนะนอกนั้นมวยเด็กหนึ่งร้อยสามปอนด์หนึ่งร้อยสองปอนด์เองนะคะ คู่นี้นะคะเจ้ามุมแดงนะเป็นต่อ อยู่ห้าสี่นะคะก็เป็นนักชกอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะรูปร่างดีนะไฟล่าสุดเสมอกับเจ้าเดโชมาหนูมองว่าเขาเก่งมากๆนะคะ หลังจากที่แพ้ธนูเพชรนะคู่นี้หนูก็จะเดาไปทางต้องไปดูเชิงมวยเจ้า ธนูเพชรนะเพราะวันนั้นมองว่าเพชรวิชัยแพ้แบบแพ้ขาดเลยเหมือนแพ้ทางมวยเจ้าทรงธนูเพชรนะคะ แล้วก็หนูก็ไปดูมาแล้วนะคะเขาจะแพ้มวยเข่าสูงยาวนะแล้วเจ้าซุปเปอร์เล็กไม่ใช่มวยเข่านะทรงนี้เจ้าเพชรวิชัย ไม่กลัวนะคะ นักชกมุมแดงนะก็เป็นมวยมาจาก นครศรีธรรมราชนะการผ่านมวยเจ็ดสิบครั้งเจ้าเพชรวิชัยนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่สอโชคมีชัยนะรูปร่างช่วงชกก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากนะแต่ก็ดูดีกว่าดูสูงกว่านะคะเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมแล้วฟัดตีเหนียวแน่นปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกเสริมดีนะคะก็ถ้าตกเป็นรองนะคะเขาก็วิ่งโยนเข่าก็ เข่าลอยโยนเข่าไม่ต้องถือทรงไว้นะคะก็ออกทุกลูกนะคะกระตือรือร้นลูกตื้อนี่ติดตาติดใจหนูนะที่เขาเคยดังใหม่ๆที่ชกช่องเจ็ดนะตกเป็นรองนะแต่ว่าสู้ยันนาทีสุดท้ายจนพลิกชนะก็บ่อยให้เห็นนะคะ เจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะหนูก็ไปเห็นซุปเปอร์เล็กอะ บนเวทีวันหนูก็มองว่าเป็นมวยฝีมือเขาไม่ค่อยดุดันไม่ค่อยออกหมัดออกอะไรจะมีแต่สไตล์การชกแบบ กอดไว้นะคะ ก็เป็นนักชก ยี่สิบ ปีรุ่นน้องนะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะเตี้ยกว่านิดหน่อยนะเป็นมวยจากบ้านไผ่ขอนแก่นวันนี้ชกกับมวยใต้นะเจ้าเพชรวิชัย เจอกับเจ้าซุปเปอร์เล็กนะเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่จิตเมืองนนท์นะก็ถ้าชกที่จิตเมืองนนท์เวทีเขานะคะก็มีแชมป์ไว้ถือไว้นะคะรูปร่างช่วงชกนะคะเป็นมวยที่ไม่ค่อยดุเท่าไหร่หนูก็คู่นี้ถ้ามองง่ายๆนะคะเขาเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสดนะคะจะเก่งบนเวทีของเขานะคะก็ดูจากฟอร์มการชกหมายถึงว่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเขาก็เก่งแต่ทรง สไตล์การชกแบบไม่ค่อยกล้าแลกกล้าสวนจะเป็นทรงถอยหน่อยทรงกอดหน่อยอะไรเงี้ยเชิงเล่นเชิงอ่ะ คู่นี้นะคะเจ้า ดูจากเชิงการชกเพชรวิชัยเขาจะไม่ไม่กลัวมวยทรงนี้นะคะแต่เท่าที่เขาแพ้มาหนูเห็นเขาแพ้ธนูเพชรนี่แพ้แบบขาดลอยเลยนะคะเพราะเจ้าธนูเพชรนี่ก็ เก่งในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่เพชรวิชัยแพ้ขาดก็แสดงว่าแพ้มวยทรงนั้นนะคะคู่นี้ดูแล้ว เพชรวิชัยไม่กลัวนะคะลูกกระตือรือร้นลูกหัวจิตหัวใจทนทานนะดูดีกว่านะก็มั่นใจมากๆชอบไปที่เพชรวิชัยค่ะจะเป็นฝ่ายชนะแล้วเจอกันใหม่อีกทีชอบหลังชั่งนะคะแล้วค่อยมาตัดสินกันอีกทีอาทิตย์นี้เดายากมวยเด็กนะหนูก็ว่ามันเดายากอะ เราก็ไม่ค่อยรู้จักใจเขาเท่าไหร่นะ ไว้เจอกันใหม่คืนนี้หลับฝันดีนะคะก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนานนะเดินทางไปกลับขอให้ปลอดภัยคุณพระคุ้มครองตลอดทุกการเดินทางค่ะ ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายน คู่ที่หนึ่งนะก็ชอบชอบไปตามฟอร์มสดใสนะหกไฟไร้พ่ายนะแล้วก็ลูก การซ้อมการชกการแบบว่า หลากหลายมี basic หมัดมวยไทยไอ้หมัดสากลอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดูดีกว่านะเจ้าเพชรเมืองเสือนะหนึ่งสองสามเขาก็ดูดีนะแต่ สภาพร่างกายที่เห็นหลังๆมานะสามสี่มียุบมีช้าแพ้ให้เห็นนะคะคู่นี้ชอบไปที่เพชรสามค่ะเดี๋ยวเปิดเป็นต่อสามสองและคู่สองนะคะจริงๆก็ชอบเยี่ยมอยู่นะแต่เขาหายไปนานเพิ่งกลับมาโชว์ไว้สองไฟมีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะก็จิรวัฒน์นี่ก็สดนะคะชนะมารวด ก็ถ้าเราจิรวัฒน์ไปไปมาไม่หล่นไม่ยุบไม่ช้านะโอกาสชนะสูงนะชอบไปที่จิรวัฒน์ตามเพื่อนค่ะเดี๋ยวดูในเกมอีกทีถ้าเยี่ยมยุทธมาดีร่างกายเข้าที่เข้าทางความเก่าน่าจะดูดีกว่านะค่อยโยกย้ายไปนะหนูจะดูในเกมนะคู่นี้จริงๆหนูชอบเยี่ยมยุทธนะแต่ฟันธงไปที่จิรวัฒน์และคู่สามนะมนพระรามเจอกับยอดกันนะคะก็ชอบไปที่ยอดกันนะความเก่าความนิ่งดูดีกว่านะส่วนมุมมุมมนพระรามก็ได้รูปทรงมวยแล้วก็ความขยันความรวดเร็วนะถ้าโดนหนักแรงแบบทีต่อทีทีต่อทีอาจจะมียุบมีหล่นให้เห็นค่ะ คู่นี้ น้ำเงินจะชนะและคู่สี่คู่เอกนะชอบไปแบบไม่เปลี่ยนใจชอบมากๆชอบอยู่แล้วแล้วชอบไปที่เพชรวิชัยเดชเดโชนะ ก็เป็นดูลูกขยันความแข็งแกร่งวิ่ง สู้ฟัดไปเลยนะมวยทรงนี้เขาไม่กลัวซุปเปอร์เล็กนะคะฟันธงค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ แล้วเจอกันอีกทีชอบหลักช่างค่ะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ถ้าพูดจาไม่เพราะอะไรหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆกรณีนะคะ ขอบคุณค่ะ